รถเนี่ยจะออกรถเนี่ยก็เป็นชื่อเขาหมดแหละเออก็เป็นชื่อเขาหมดทุกคันนั่นแหละ มันใช่เหรอฮะนางเอก นางเอกกล้าพูดได้ยังไง นางเอกเนี่ยกล้าพูดได้ยังไงนี่นางเอกออกมาพูดอยู่ปาปาว่ายังไง นี่รถเนี่ยเออรถรถอะไรอยู่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ฉันเนี่ยเป็นคน ออกเป็นชื่อฉันหมดแหละเออไม่ใช่มั้ง กล้า กล้าพูดเหรอ กล้าพูดว่ารถที่ซื้อมาแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยเป็นชื่อของนางเอกหมด เอาจริงๆ เออ ผมว่านะ เออผมว่านะ พูดผิดพูดใหม่ได้ พูดผิดพูดใหม่ได้เพราะอะไร รถบางคันอันนี้อันนี้ไม่เจาะจงเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าน้าแตน้าแตแบบ น้าแตไปไปแซะเขาอ่ะเออไม่ได้แซะนะแต่กูเสือกเออ แม่นบ่ล่ะ ก็รถเนี่ยก็รถเนี่ยยังออกยังออกเป็นชื่อญาติอยู่เลยเออ ก็รถยังออกรถบางคันนะบางคันบางคันเอาบางคันเดี๋ยวเดี๋ยวตายห่ากันหมดเดี๋ยวเดี๋ยวพูดความจริงเดี๋ยวเราดิ้นกันพับๆอีกนะ ที่สารแนออกมาพูดให้ชาวโลกเขาบอกว่ายังไงโอ้ยรถทุกคันน่ะเป็นชื่อของเป็นชื่อของนางเอกหมดแหละ ตอแหล นี่เขาเรียกว่าตอแหล เออ ใช่ไหมล่ะที่เขาเรียกว่าตอแหล นี่นะเออมีคนไปถามมันยังไงมีคนไปถามบอกว่าเนี่ยอะไรอะไรก็เป็นชื่อพ่อพระเอกพ่อพระเอกหมดเดี๋ยวเขาเลิกกันเนี่ยเขาก็เป็นของเขาหมดแหละ บะแมนบะแมน เออนางเอกบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่เออขนาดเงินนี่ยังมาขอค่อยเลยขนาดเงินนี่ยังมาขอยังมาขอนางเอกเขาเลย รถน่ะทุกคันทุกคันน่ะ รถทุกคันเนี่ยเป็นชื่อเป็นชื่อของของนางเอกหมดแหละเออ แม่นบอกครับ มันใช่เหรอ
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
ผมบอกแล้วว่านี่ พูดความจริงน่ะมันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับ พูดความจริงมันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนอย่าตอแหลถ้าตอแหลเมื่อไหร่น้าแตน้าแตออกมาพูดทันทีผมบอกเลย ก็เป็นคนจริงไม่ใช่เหรอ เออ ก็แบบเป็นคนพูดตรงแบบว่าเป็นคนแบบพูดแต่ความจริงอ่ะเออถ้ามึงตอแหลมากูออกมาด่ามึงเลย ไม่ได้เสือกไม่ได้แซะนะเออ เขาเรียกว่าสลอ
Wow.